ทีนี้ในการต่อเติมนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาจะนิยมต่อเติมกันประเภทแบบข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นในโซนที่แบบเอาไว้ service แสง ยู วี จะส่องผ่านลงมาจะน้อยมากๆเราจะใช้เหล็กนะครับสี่คูณสองข้างนอกสองเส้นแล้วก็นิ้วคูณนิ้วข้างในสองเส้นนะสามารถรับน้ำหนักได้สบายจะต้องมีความ private นิดนึงในปัจจุบันนะในการที่จะมีโซนซักล้างหลังบ้านเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน เดอะซิตี้ รัชดา วงสว่างหลังนี้เลย ต้องบอกนะครับว่า เดอะซิตี้ เนี่ยเป็นโครงการตัวรองท็อปของ เอ พี เขาเลยนะฮะ ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็นพาราโซนะ ทีนี้ เดอะซิตี้ เนี่ยมูลค่าตัวบ้านเนี่ยก็คือหลักสิบล้านนั่นแหละนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับโครงการประเภทนี้นะครับจะอยู่ใกล้ๆกับตัวเมือง แต่ถูกจำกัดด้วยพื้นที่ในการใช้สอยนะ ยกตัวอย่างเช่น เข้าไปแล้วเนี่ยก็สามารถจอดรถได้สองคัน มีพื้นที่หลังบ้านประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็แต่ในตัวบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่ในการแบบอยู่อาศัยครบวงจรเลย ยกตัวอย่างเช่นเขาจะมีห้องครัวในตัวบ้านอยู่แล้ว แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆอำนวยความสะดวกเนี่ยก็คือจบในตัวบ้านหมดเลย ทีนี้ในการต่อเติมนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาจะนิยมต่อเติมกันประเภทแบบข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นในโซนที่แบบเอาไว้ service ในตัวบ้าน ยกตัวอย่างเช่น ตากผ้าซักล้าง แล้วก็เป็นพวกทำความสะอาดอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆเนี่ยเขาจะไปทำความสะอาดนอกบ้าน ใช้พื้นที่บริเวณหลังบ้านแล้วก็ข้างตัวบ้านนะครับเอาว่าหลังนี้ทำอะไรบ้างตามผมมาดูครับ จะสังเกตนะครับว่าปัจจุบันนะครับโครงการเดอะซิตี้นะครับเขาจะทำชายคาเนี่ยยื่นมาค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้สามารถจอดรถได้ แต่ถ้ารถบางคันเนี่ยมีความยาวมากนะครับก็จำเป็นต้องต่อหลังคานะครับหลังคาที่ต่อออกมาเนี่ยก็จะใช้พื้นที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตัวบ้านเนี่ยของเดอะซิตี้เขาจะค่อนข้างใหญ่ ซึ่งตรงนี้สามารถจอดรถในร่มก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับทำด้วยคอนกรีตสแตมป์นะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเรื่องของคอนกรีตสแตมป์แต่การดูแลรักษาเนี่ยจะยากกว่ากระเบื้องนะครับผมแนะนำแบบนี้แล้วกันถ้าโครงการเขาแถมมาให้เนี่ยใช้ไปก่อนยังไม่ต้องรื้อทำใหม่ ถ้ามันเริ่มเสื่อมคุณภาพแล้วถ้าอยากปูกระเบื้องค่อยปูทีหลังจะช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างมากเลย ในการต่อเติมของหลังนี้นะครับจะอยู่ทางด้านขวามือของผม จะเป็นการต่อเติมด้านข้างตัวบ้าน ซึ่งเป็นในการต่อเติมหลังคาโปร่งแสงที่เรียกว่าโพลีชีตตันนะครับจะเป็นลักษณะโปร่งแสงแล้วก็สามารถเลือกสีได้ด้วย แล้วก็จะเป็นแผ่นเรียบคล้ายๆกับกระจกเลย แล้วก็ในส่วนนี้นะครับเรามีชายคาอยู่แล้วนะเว้นระยะไว้ในการที่จะให้อากาศมัน flow นะแต่ในส่วนนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านก็ยังเลือกที่จะต่อเติมหลังคาใช้ในการตากผ้าหรือใช้ในการ service ต่างๆของตัวบ้านได้เช่นเดียวกัน ในการทำหลังคาประเภทนี้นะครับแสงจะสามารถส่องผ่านได้ในระดับหนึ่งนะต้นไม้ประเภทนี้นะครับเช่นต้นโมกจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับไม่ตายแต่ถ้าจะเป็นหญ้าหญ้าเขาจะไม่เขียวสังเกตนะครับนอกตรงนี้หญ้าจะเขียว พอเข้ามาด้านในตรงนี้นะครับหญ้าจะเริ่มเหลืองแล้วมันมีข้อดีและข้อเสียถ้าคุณจะต้องการต่อเติมประเภทนี้ผมแนะนำนะครับว่าถ้าอยู่ใต้หลังคาถ้าต้องการปลูกหญ้าใช้เป็นสีขาวมุกนะครับหรือเป็นสีใส แสง ยู วี นะครับจะสามารถส่องผ่านมาให้หญ้าเจริญเติบโตได้ แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าคุณจะปลูกหญ้าแล้วจะใช้สีทึบแบบนี้ เช่นสีชาทองหรือสีเทาสีฟ้าเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับหญ้าจะตายหมดนะถามว่าอันนี้คือข้อเสียของการปลูกหญ้าแล้วข้อดีของแผ่นพวกนี้คืออะไรทางกลับกันนะครับถ้าแผ่นพวกนี้นะครับเป็นลักษณะของการทำให้แสง ยู วี อ่ะส่องมาได้น้อยนะครับก็จะเป็นข้อดีต่อการอยู่อาศัยยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถอยู่อาศัยได้โดยโดนแสง ยู วี เนี่ยน้อยมากๆเลยเพราะว่าขนาดหญ้าเนี่ยยังไม่รอดนะครับดังนั้นแสง ยู วี จะส่องผ่านลงมาจะน้อยมากๆอันนี้คือข้อสังเกตได้แต่ต้นไม้ที่มีใบสังเคราะห์แสงอย่างเงี้ยยังสามารถอยู่ได้ข้อดีของเขาก็คือถ้าคุณจะอยู่จริงๆคุณปูกระเบื้องแล้วคุณก็สามารถใช้เป็นพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นนั่งจิบกาแฟเอาไว้วางสิ่งของวางวัสดุนะครับที่ไม่อยากให้โดนฝนแต่สามารถโดนแสงได้นะครับตรงนี้นะครับผมแนะนำจริงๆเลยคือเหมาะกับการตากผ้าเป็นอย่างยิ่งเลยจะทำให้เสื้อผ้าของคุณตรงนี้นะไม่ซีดไม่จางเพราะว่าแสงส่องผ่านเนี่ยเมื่อมีการกรอง ยู วี จากแผ่นโพลีแล้วนะครับจะทำให้ยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้าไปได้อย่างดีแล้วก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอันนี้ผมแนะนำท่านเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วยถ้าได้ดูคลิปนะครับก็ตรงนี้เอาแผ่นทางเดินมาวางโรยหินก็สวยเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้แนะนำประมาณนี้แล้วกันต่อมานะครับคุณผู้ชมเดินเข้ามาตรงนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเลือกที่จะทำหลังคาโพลีเนี่ยล้อไปด้านหลังเลยก็คือตรงนี้จะเป็นมุมมุมตรงนี้เราใช้แขนค้ำที่ค้ำแบบสี่สิบห้าองศาจะต้องบากเหล็กให้ได้เหลี่ยมได้มุมนะครับเพื่อที่จะทำเป็นแขนค้ำเพราะว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เสาตั้งเลยในลักษณะของโซนตรงนี้ตรงนี้จึงจะต้องมีแขนค้ำเราจะใช้เหล็กนะครับสี่คูณสองข้างนอกสองเส้นแล้วก็นิ้วคูณนิ้วข้างในสองเส้นนะสามารถรับน้ำหนักได้สบายตรงนี้ยังมีแขนค้ำอีกนะครับ step ต่อมาแขนค้ำเนี่ยเราจะใส่ทุกระยะสามเมตรโดยประมาณนะครับหรือบวกลบได้นิดหน่อยคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะมีแขนค้ำเหมือนกันดังนั้นระยะโซนนี้เราจะไม่ใช้เสาตั้งเลยนะครับสังเกตนะเป็นดินถ้าเป็นดินเสร็จคุณเอาเสาตั้งบนดินเป็นไงทรุดถูกไหมถ้าอย่างนี้โหนได้เลยไม่ทรุดเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยลงกับตัวบ้านตรงนี้เนี่ยบอกให้เลยว่าทำเป็นแขนค้ำก็ได้ถ้าคุณจะไม่เทพื้นจะช่วยประหยัดค่าเสาเข็มประหยัดค่าปูนเทพื้นได้เป็นอย่างดีเลยในส่วนที่คุณไม่ต้องการเทพื้นนะครับเพราะว่าถ้าคุณจะต้องใช้เสาตั้งเมื่อไหร่เนี่ยคุณต้องมาดูโซนด้านหลังตรงนี้นะครับเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยนะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยได้ทำเป็นลักษณะสองแบบสองดีไซน์แล้วก็ต้องบอกว่าจะได้ดูหลายๆแบบเลยในส่วนนี้นะครับเราจะแยกโซนรางน้ำนะครับโซนรางน้ำหลังบ้านเนี่ยจะเป็นในส่วนของหลังบ้านและโซนรางน้ำข้างบ้านเมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะทำการแยกส่วนรางน้ำกันคุณผู้ชมตรงนี้นะครับโซนของรางน้ำอันนี้ก็คือเป็นเส้นเดี่ยวของเขาเลยแล้วก็ท่อระบายรางน้ำเนี่ยเราก็ทำแยกกันนะครับท่อระบายรางน้ำเราทำให้ถึงสองจุดเลยมีจุดข้างหน้าจุดหนึ่งตรงนู้นนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาจุดข้างหลังจุดหนึ่งตรงนี้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถระบายน้ำได้เป็นอย่างดีเลยเราเอา slope วิ่งไปที่หน้าบ้านนะครับแต่ว่าหลังบ้านตรงนี้จะเป็นรางน้ำอีกเส้นหนึ่งคุณผู้ชมโครงเราเนี่ยก็คือทำชิดกันก็จริงแต่เราแยกรางน้ำเพื่อที่จะให้ระบายน้ำได้ทันนะครับส่วนของหลังบ้านตรงนี้คุณผู้ชมผมอธิบายเพิ่มเติมก็คือตรงนี้เป็นเสาเหล็กกล่องเราจะตั้งเสาเหล็กกล่องไว้ฝั่งตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการรับน้ำหนักตรงนี้เราจะไม่ใช้แขนค้ำนะครับเพราะว่าระยะความกว้างระหว่างตรงนี้คุณผู้ชมระหว่างตัวบ้านไปถึงระแนงตรงนี้นะครับถ้ามีระยะเกินประมาณสองเมตรเนี่ยเราจะไม่ค่อยแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยทำแขนค้ำนะครับเพราะว่าการรับน้ำหนักรับโหลดเนี่ยมันจะไม่ดีและที่สำคัญก็คือถ้าเราเห็นหน้างานคุณลูกค้าเนี่ยมีการปูกระเบื้องแล้วเทพื้นแล้วเนี่ยเราก็บอกคุณลูกค้าเลยว่าแนะนำเลยนะครับว่าให้ทำเสาตั้งรับน้ำหนักเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้ทางโครงการเนี่ยเขาทำพื้นมาให้แล้วนะครับดังนั้นคุณไม่ต้องเสียค่าเสาเข็มแล้วคุณก็ออนพื้นของโครงการไปได้เลยมีบางคนถามว่าแล้วแบบนี้มันจะทรุดไหมนะครับถ้าโครงการไม่ได้ลงเสาเข็มมีโอกาสทรุดมีโอกาสดึงตัว มีโอกาสนี้นะครับที่น้ำมันจะรั่วด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของหลังเนี้ยถ้าจะให้แบบโอเคมากๆเลยทำเป็นสอง step เลยนะครับ step แรกคุณทำเสาตั้งเสาตั้งตรงนี้เราไม่ได้เอารับน้ำหนักนะครับสำหรับงานนี้เสาตั้งสามต้นนี้เราทำเพื่อติดตั้งระแนงเราไม่ได้รับน้ำหนักของหลังคานะครับเราแค่เอามาช่วยค้ำประคองแต่ตัวที่รับน้ำหนักจริงก็คือตัวแขนค้ำตรงนี้นะครับแขนค้ำตัวนี้จะเป็นตัวรับน้ำหนักของโครงสร้างของหลังคาเลยนะซึ่งในส่วนนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าถ้ามีพื้นทรุดโอกาสที่หลังคาจะรั่วเนี่ยจะมีน้อยมากนะครับเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยจะโหลดลงแขนค้ำตรงนี้แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าคุณไม่ได้ทำแขนค้ำแล้วคุณพึ่งพาอาศัยพื้นของโครงการอย่างเดียวนะเมื่อพื้นทรุดลงเสาก็ต้องลงตามเพราะว่าเสาเนี่ยออนอยู่บนพื้นถูกไหมฮะพอพื้นลงเสาลงหลังคาก็ลงหลังคาลงเสร็จ flashing ที่ติดกับตัวบ้านนะครับเราจะมี flashing นะ flashing ที่ติดกับตัวบ้านเนี่ยหรือเรายิงซิลิโคนติดกับตัวบ้านเนี่ยก็มีโอกาสทรุดตามลงมาเช่นเดียวกันคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่านี่คือปัญหาของงานต่อเติมเลยนะดังนั้นเนี่ยโครงสร้างฐานล่างเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแต่เราจะทำไงให้หลังคาตรงนี้มันไม่ทรุดก็สามารถใส่แขนค้ำได้ตรงนี้นะครับพูดคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะสับสนว่าทำไมระยะห่างเกินสองเมตรใช้แขนค้ำไม่ได้แล้วทำไมที่นี่ถึงใช้ได้นะครับถามมาก็ตอบให้เลยนะครับว่าตรงนี้ระยะห่างนะครับประมาณนี้นะครับก็เบียดเบียดสองเมตรถ้ามันเกินจริงๆเนี่ยนะครับเราก็ยังมีเสาในการช่วยประคองนะฮะถามว่าแล้วถ้ามันยาวเกินไปมันจะเกิดอะไรนะครับมันจะเกิดหลังคาเนี่ยมันจะรับน้ำหนักกับแขนค้ำไม่ไหวนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะดังนั้นเนี่ยระยะประมาณนี้ด้วยแขนค้ำแผงเท่านี้นะฮะใช้เหล็กสี่คูณสองนอกนิ้วคูณนิ้วในเนี่ยในการรับน้ำหนักนี่คือสบายๆเลยถ้าเป็นแขนค้ำเดี่ยวเนี่ยในการรับน้ำหนักเนี่ยมันก็จะสู้แขนค้ำแผงไม่ได้นะถ้ามีระยะนะครับที่ความกว้างนะครับเกินสองเมตรเนี่ยผมแนะนำใช้แขนค้ำแผงแต่อย่าไปเกินเยอะนะครับและต้องดูด้วยวัสดุที่มุงเนี่ยเป็นอะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าจะเป็นเมทัลชีทแล้วก็ใส่ฝ้าระแนงด้วยตรงนี้ไม่ไหวจริงๆแต่ถ้าจะเป็นโพลีตันเบาๆแบบนี้นะครับแผ่นโพลีตันเนี่ยเบามากเลยรับน้ำหนักได้สบายแน่นอนทีนี้ในการต่อเติมด้านหลังตรงนี้เขายังดีไซน์มาเพื่อที่จะให้เป็นระแนงบางตานะมีลักษณะให้อากาศถ่ายเทแล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับในส่วนนี้คุณผู้ชมเนี่ยห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่ออกจากตัวบ้านมา มีทั้งหมดประมาณสามประตูที่ผมเห็นมานะครับมันจะมีห้องหนึ่งเป็นห้อง service เวลาทำอาหงอาหารแล้วเนี่ยจากนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากทำอาหารที่เป็นครัวไทยนะครับคุณสามารถต่อเติมแบบนี้ได้คุณไม่ต้องใช้เคาน์เตอร์ก็ได้คุณอาจจะใช้เป็นเตาแก๊สปิกนิกหรือแก๊สอะไรสักอย่างนะครับหรือถ้าเป็นเตาถ่านก็ได้อะไรก็ได้ตรงนี้อากาศจะถ่ายเทดี flow ดีแต่ถ้าคุณต้องการทำอาหารในบ้านก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นครัวไทยเนี่ยมันก็จะหนักไปนิดนึงกลิ่นมันก็อาจจะเข้าบ้านตรงนี้จะต้องระวังนะครับสำหรับคนที่ชอบทำอาหารหนักๆก็แนะนำต่อเติมห้องครัวหลังบ้านไปเลยแต่ถ้าทำอาหารเบาๆก็เอาครัวในบ้านได้แล้วก็หลังบ้านเป็นโซนตากผ้านะครับแล้วก็เป็นโซนซักล้างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะสรุปคลิปนี้นะครับง่ายๆก็คือในการต่อเติมนะครับที่จะใช้ประโยชน์ใช้สอยในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คืออยากให้มีโซน service ไว้โซนใดโซนหนึ่งเพื่อที่จะหนึ่งเลยก็คือตากผ้าเพราะว่าเราต้องอยู่อาศัยเราต้องมีการซักผ้าตากผ้ามีความ private นิดนึงนะครับเพราะว่าชุดชั้นในกางเกงในหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีความ private นิดนึงในปัจจุบันนะในการที่จะมีโซนซักล้างหลังบ้านเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอามา service พวกไม้ถูพื้นสามารถ service ที่หลังบ้านได้นะครับแล้วก็สามารถใช้ในการเก็บของบางสิ่งบางอย่างเช่นจักรยานเช่นอะไรพวกนี้สามารถเก็บได้แล้วก็ไม่โดนฝนด้วยนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าหลังนี้จะได้ไอเดียไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการต่อเติมหลังคาโพลีตันนะครับและถ้าใครอยากจะดูเทคนิคในการต่อเติมหลังคาโพลีตันนะครับผมถ่ายไว้หลายคลิปมากๆเลยนะครับวิธีการขึ้นแปล ขึ้นระยะห่างเท่าไหร่จันทันระยะห่างเท่าไหร่ทำยังไงให้ติดตั้งได้ถูกต้องย้อนกลับไปดูได้นะครับพิมพ์ว่าสอแสงทองการช่างแล้วก็พิมพ์ว่าหลังคาโพลีตันก็จะมีขึ้นมามีหลายคลิปนะครับลองไปย้อนดูคลิปนี้ขอมาแนะนำเรื่องของการตกแต่งต่อเติมที่เขาเรียกว่าให้ประโยชน์ยังไงแล้วก็ใช้ประโยชน์ยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับก็อยากจะแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเป็นประโยชน์แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงถ้าใครติดขัดตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลยอยากให้คอมเมนต์เยอะๆนะฮะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากให้มีส่วนร่วมซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้าเราแล้วนะครับเราจะมีช่องทางนะครับในการรับประกันนะครับคุณลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับแอดไลน์ at stcon ก็จะมีแถบข้างล่างนะครับทั้งหมดหกแถบคุณลูกค้าสามารถกดมาที่ เอส ที Complain ได้นะครับแจ้งปัญหาว่าพนักงานบริการไม่ดีนู่นนี่นั่นนะครับหรือถ้าส่งงานเรียบร้อยแล้วยังมีการรับประกันให้อีกหนึ่งปีเต็มสามารถแจ้งปัญหาซ่อมหลังการขายได้ที่ เอส ที Care นะครับจะรับเรื่องแจ้งปัญหาแจ้งซ่อมทั้งหมดเลยฝากไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครอยากต่อเติมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะฮะโทรมาสอบถามได้ว่าทำยังไงอะไรยังไงแล้วจากนั้นเนี่ยพนักงานเราจะให้แอดไลน์ถ้าแอดไลน์ไม่เป็นโทรมาสอบถามเดี๋ยวจะมีคนสอนแอดไลน์ให้นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีครับ